ซื้อ1แถม5นะคะ โอ้โหแล้วแจกกระหน่ำโอนทันทีมี4หลอดสุดท้ายเท่านั้นนะคะโฟมที่ล้างแล้วหน้าขาวมากนะคะพร้อมส่ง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 พร้อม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 ส่งพร้อมส่งนะคะดูค่ะ เอานะชโลมรูปหน้านะคะ1หลอดใช้ได้3เดือนนะคะขาวใสนะคะเด้งเด็กนะคะมีอยู่เรื่องเดียวค่ะนะคะล้างแล้วหน้าแก่จะซื้อไปทำซากอะไรล่ะคะนี่เห็นไหมคะอย่างนี้แล้วก็ล้างออกแค่นี้ ขาวมาก ขาวบ้าขาวบอนะคะใครชอบงานขาวบ้าขาวบอต้องซื้อ และถ้ามึงซื้อวันนี้ซื้อแล้วโอนทันทีค่ะมีพร้อมส่ง4หลอดสุดท้ายเท่านั้นนะคะราคานี้ รับไปเลยของแถมนะคะซื้อ1ฟรี5ค่ะแถมนะคะ tester นะคะตัวดีๆเด็ดๆทั้งนั้นเรียกได้ว่าไซส์ใหญ่เขาขาย 2,000 3,000 เลย tester ที่แถมแต่ละตัวมีทั้ง eye cream มีทั้งครีมทาหน้ามีอะไรอู้เยอะแยะไปหมดเอาไปเล่นเลย5อย่างชอบอย่างไหนค่อยมาซื้อกันข้างหน้าอย่างนั้นนะคะ499 บาทส่งให้ฟรีแถม5แถมของแถม5ชิ้นซื้อ1แถม5นะคะโอ้โหแล้วแจกกระหน่ำโอนทันทีมี4หลอดสุดท้ายเท่านั้นนะคะ รีบขาวอย่างนี้เด้งอย่างนี้นะคะไม่เคยนะคะผิดหวังนะคะกับเรื่องความขาวถ้าตามเจนี่ไม่เคยผิดหวัง